สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปมาตอนเช้ามืดนะคะ ค่ะ ก็บรรยากาศก็เริ่มจะเช้าแล้ว วันนี้แม่ก็ตื่นแต่เช้ามืด แม่ก็ตื่นทุกวันน่ะนะคะ ค่ะ เวลาแบบนี้ พี่ทองแท้ก็นอนหลับสบายเลยนะคะ เด็กๆเขาก็ยังไม่อยากจะตื่นกันนะคะ ดูพารวยเขานอนนะคะ แม่ก็เปิดโคมไฟอันเล็กนะคะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะลงไปล้างถ้วย ถ้วยข้าวทำความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็เตรียมตัวให้ข้าวเด็กๆตอนเช้าค่ะ วันนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบายเลยนะคะ ตื่นมาในบ้านหมุนหมดเลยนะคะ ก็แม่ก็ต้องกินยานะคะ กินยาเพิ่มเลือดเลี้ยงสมองอะนะคะ เพราะว่าแม่เวียนหัวมากวันนี้ พอลุกขึ้นนั่งบ้านมันหมุนไปหมดเลยนะคะ แม่ก็เป็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็พอมาวันนี้ก็เป็นมากขึ้นนะคะ แม่ก็เลยกินยาแล้วก็เดี๋ยวจะนอนพักผ่อนหน่อยนะคะ ค่ะ พอตอนที่แม่นอนนะคะ ก็เนี่ยค่ะดูนะคะ เด็กๆเขาก็มานอนเป็นเพื่อนแม่กัน เขารู้ว่าแม่ไม่สบายวันนี้นะคะ นี่ไข่ปิ้ง โอ้ดูพี่ทองแท้เขานอนหงายท้องหงายไส้เลยนะคะ อ่า นี่แม่ แม่นำโชค ค่ะ พี่ทองแท้แม่ก็ยังให้กินยาเช้าเย็นนะคะ กินยาที่ว่าเป็นยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะรักษาปอดนะคะ แล้วก็ส่วนหัวใจโตเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องไปตรวจวันที่สิบสี่นะคะ ค่ะ นี่พี่อ้วน พี่อ้วนก็ยังอยู่กับพวกเรานะคะ แม่ก็เอาไว้ตรงที่นอนแม่ไม่ห่างค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสายๆนะคะ ค่ะ ค่ะ พอมาตกช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็ให้พ่อเด็กๆเขาก็ไปซื้อ อ่า เนื้อปลาสบะอะนะคะ แล้วก็ให้เขาต้ม แล้วก็มาขยำข้าวให้เด็กๆกินนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อาหารเปียกเราก็จะหมดแล้วเหลือโหลเดียวนะคะ แม่ก็ประหยัด เพราะว่ามาอยู่ที่เนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆเขาก็ต้องกินข้าวขยำปลาไปก่อนนะคะ ร้องกันกระจองงอแงค่ะ แล้วก็แม่ก็หัดให้เขากินอาหารเม็ดค่ะ ก็พยายามเทอาหารเม็ดไว้หลายๆจุดนะคะ ถ้าเขาหิวจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องกินนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อะไรๆก็แพงขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็มีงานรับจ้างบ้างไม่มีบ้างอะนะคะ จึงเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องเก็บเอาไว้จ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ ให้เด็กๆค่ะ มันก็มีเป็นภาระที่หนักขึ้น แต่แม่ก็อดทนค่ะ สู้ๆ เพราะว่ายังไงก็ยังมีบ้านที่กว้างขึ้นให้ลูกๆได้อยู่กันเดินสบายไม่แออัดนะคะ แล้วก็จะได้รักษาสุขภาพพวกเขาด้วย ไม่เป็นโรคปอดโรคอะไรเชื้อราอับชื้นกันนะคะ ค่ะ เด็กๆเขาก็อาจจะมีต่อต้านบ้างช่วงนี้ เพราะว่าแม่ก็พยายามให้เขากินอาหารเม็ดค่ะ เพราะว่าถ้าเปียกอย่างเดียวเนี่ยแม่ไม่ไหวจริงๆเลยตอนนี้นะคะ โหลหนึ่งก็เกือบสองร้อยแล้วค่ะ และเด็กๆเขากินอาหารกันเช้าเย็นเนี่ย สิบตัวก็คือวันละหนึ่งโหลนะคะ มันก็ยังมากอยู่อะค่ะ แม่ก็พยายามหัดเขาอยู่ค่ะ ก็สงสารเด็กๆกันนะคะ เพราะว่าเคยกินกัน แต่ทีนี้มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิถีไปอะนะคะ ค่ะ ไข่เจียว มากินข้าวเย็นลูก พ่อเขาขยำปลาให้แล้วลูกข้าวขยำปลานะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ไปซื้ออาหารเปียกให้โหลหนึ่งครับ ค่ะ เด็กๆเขาก็ถ้าหิวจริงๆแม่คิดว่าเขาก็ต้องกินน่ะนะคะ แต่ว่าก็เหลือทุกวันก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆหัดเขาไปค่ะ ค่ะ แล้วก็แม่ก็คิดถึงพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจบ้านเรา ค่ะ พี่อ้วนอยู่บนฟ้าก็มองลงมาเห็นพี่ๆน้องๆ พี่อ้วนก็คงจะมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ